ถึงคราวนักแสดงรุ่นใหญ่ อาวอจิราวัฒน์จัดหนักจัดเต็มกับบทบาทเฮีย สามีเจ๊จู เจ้าของร้านกงเต็กที่หงอเวลาเจอหน้า แต่ทำซ่าเวลาอยู่ลับหลัง และเมื่อเฮียรู้ว่าเจ๊จูตาย การกลับมาของเจ๊จูในครั้งนี้จึงเฮี้ยนกว่าเดิมเป็นทวีคูณ งานนี้อาวอยอมรับว่าแอบมีใจสั่นบ้าง ที่ต้องรับมือกับเจ๊จู ซึ่งรับบทโดยสินจัยเปล่งพานิชในตีสามคืนสาม ทรี ดี
คุณสินจัยเนี่ยเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ในใจของพวกเราทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่าบทบาทในเรื่องกงเต็กเนี่ยว่าเป็นยังไงเนี่ย ต้องไปดูครับ แล้วท่านจะรักสินจัยและท่านจะสงสารเฮียคนนี้ โดนเมียทำร้ายเยอะมาก
กงเต็กหนึ่งในเรื่องราวความเฮี้ยนสุดเซอร์ไพรส์ของตีสามคืนสาม ทรี ดี นำแสดงโดยสินจัยเปล่งพานิช อาวอจิราวัฒน์ เอิร์ธธวัช และฟลุกพงศธร กับภาพยนตร์สามมิติลุ้นสุดขีดกรี๊ดสุดตัว ตีสามคืนสาม ทรี ดี วันนี้ในระบบปกติและดิจิตอลสามมิติ